คุณแม่กูโยนแม่นนะ อีควาย กูจับแล้ว จับแล้ว
Ooh, a touch of
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ Line แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมารีวิว skin Squirrel Girl คูณนะคะ ทุกคน Raccoon เราจะรีวิวในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเติมแพ็ครีสอร์ทคาโคอานั่นเองนะคะ bundle ราคา 3,000 นะคะ ซึ่งแตกต่างจาก skin อื่นมากๆ skin อื่นแค่ 2,800 เองอีดอกคืออี Raccoon มันแพงเฉยกระเทยงง เออ คุณนาเนี่ยอีดอก แล้วตัวเองเป็น skin อ๋อ ตัวเองคือเล่นใหญ่ อ๋อ คือแค่นี้เลยเพิ่มมา 200 บาท ก็เล่นใหญ่เลยคุณนะตัวเองเพิ่มมา 200 ทองนะคะ200 unit ก็คือเล่นใหญ่เลย ดูเฉลิมฉลองอีแบ็คแพนไม่มี เออ งงปะตัวเองเล่นใหญ่เวอร์นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะคะทุกคนในแพ็คนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนน่ารักสดใสนะอ่ะเดี๋ยวดู MVP Squirrel Girl วายอีตุ่มกระรอกซัมเมอร์โอ้น้องหนู หนูเอาไอติมมาให้พี่เหรอลูก โอ้น่ารักมากนะฮะอ่ะเราซื้อทาง bundle เลยนะฮะทุกคนอุ้ยเรามี 3,000 พอดีเวอร์ว้ายซื้อแล้วค่ะโอ้เบินเบิน Squirrel Girl นี่นะฮะอันนี้เลย
A few moments later.
ก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมค่ะ และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน
And it makes me sad when people 30 seconds
ว้า ยสวยมาก
Get ready!
ทุกคนดูนี่ โอ้โห อีโม อันนี้ emote skin มังกรนะฮะ
Loki, what mischief art thou up to this time?
อันไหนวะ emote ของกูเนี่ยอันนี้ หรือเปล่า โอ้ยปราสาททรายเหรอลูก หนูจ๋า
To
เฮ้ย อีตุ่ม อีตุ่มซัมเมอร์
end.
โอ้ยทุกคนดูสวยมากเลยอ่ะ จริงว่าดูดิ
4, 3.
อุ้ยชุดตอแหลทุกอย่างดูลกดูตอแหลมาก
Do is capture the mission area.
ไม่ได้เล่น Squirrel Girl นานแล้วว่า มันมีความสวยอ่ะทุกคนเราเจอตัวบินปะอีดอก
Here they come now.
อ๋ออ๋อ
I appreciate you.
อ๋อ โยนโยนคุณแม่โยน คุณแม่กูโยนแม่นนะ อีควายโง่อะไรแบบเนี้ย ว้ายกูโยนไปหมดแล้วอีดอก
I'm hurting for certain.
โอ้โห เออสวย
Energized.
เดี๋ยวมึงได้ตายอีดอก เออเลิศ กูอีกแล้วมั้ง โอ้ย คุณแม่ตัวลวงเวอร์
High five, tippy toe.
โอ้ย
Located. Enemy located.
เจอกูจับนะคะ กูไม่ได้เล่น Squirrel Girl มาประมาณ3 อาทิตย์ได้แล้วมั้ง มาง่ายๆซีซั่น2ไม่ได้จับเลยอ่ะ <laughs> กี่อาทิตย์แล้ววะอีดอก ประมาณเดือนหนึ่งได้แต่ตัวมันเล่นง่ายอีดอก ว้าย จับแทงไม่โดนจับตัวลวงโดนกูก็ประสาทเนาะ
What am I? Invisible?
อุ้ยอีเหี้ย อ๋อคือซับทีมนู้นยังไม่เคยตายเลยเหรอคุณแม่ กูก็โยนโดนนะโดนนัดเดียวอีดอก <laughs> อ้ายลดมาก ว้าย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 หิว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 โอ้โห อันตีอ๋อ เป็นตาเซฟกันจังนะสู กูกลับแล้ว อ๋อ
Again! Feeling.
มาคือเซฟเกิน หนูร้อนติให้ใครอ่ะ
Their team's capture progress has passed the halfway point.
Regroup สิลูก โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย คือเซฟเกิน กูจับแล้วจับแล้ว
Ooh, a touch of healing.
ตายค่ะ
KO!
เงินตีทำไม
Be proud of what you did here.
That's three!
<laughs>
Everybody needs a hand sometimes.
โอ้ยทีม กูว่ากูบ้งแล้วนะทีมกูสติหลุดค่ะเมื่อ กี้
More than half of the mission area. Keep going.
คือเล่นติงอ่ะกูชนะ100นะ แต่ถ้าทีมอ่ะ
Hey, check out this
กูจับไม่ต้องไปมึงอ่ะ
What you do, Logan?
โอ้คุณแม่คุณแม่คุณแม่ฮิวหนูหน่อยอันดับแรก
You.
อะไรอ่ะคุณแม่
Almost yours!
Us against the world. Armed and again!
โอ้
Again! Again!
คุณแม่
I'm feeling good. Where do you think you're going?
Again!
โอ๊ย โอ๊ยสตอมเหรอ โอ้โห โอ้ยหนูจ๋า DPS กูคือบ้งกันหมดอีดอกซับกูกระบ้งเป็นตะเซปติโอ้ยชีวิต <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกม2ยังมีเกม2ยังมี
This is Tippy Toe, and she has the powers of just a regular squirrel. 30 seconds before you attack. Get ready.
A new world is aboard.
มาค่ะอุ้ยมาก่อปราสาททรายกันก่อนนะคะทุกคน
I will remain loyal to my
มันน่ารักมากเลยนะเป็น skin ที่แบบสวยมากแกดูดิ เป็นอีตุ่มที่แบบสวยอะแบบรู้สรีระตัวเองว่าต้องแต่งตัวยังไงอะ
3
<laughs> บุรีปะ เออ เอาละ team up กับสไปเดอร์แมนค่ะมาไม่แล้วเราเจอสตอมอ่ะแล้วใครจะเก็บสตอมอ่ะ ไม่ใช่หน้าที่กูนะหน้าที่มึงนะสไปเดอร์แมน
Hostile. Oh, I need assistance. Ooh, a touch of healing. You can return the favor anytime.
ว้าย คือมั่นเลย มึงก็มั่นอีดอกเนี่ย อีเหี้ยมาโดนกูจับอยู่อย่างนั้นอีกระเทยแก่ โอ๊ย มันหลับสวยนะแต่คือแบบปลุกไวเกิน
Friends, gather around!
อีนี้ชอบมันตีซ้อนกันเหรอ
Disappear! I need a
กูไปแล้วค่ะ
Control
โง่อีดอกอะไรโง่ๆแบบเนี้ยก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ว้ายว้ายสไปเดอร์แมน ฮะเกาหลีญี่ปุ่นจีนยังโง่เหรอฮะสัญชาติมึงอะฮะ ไหนกูด่านะ
It's clobbering time! Armed and dangerous!
Played a trick on him, trickster!
They are in front of us.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
โอ้ อีเหี้ย โอ้
Friend.
โอ้ย คุณแม่ skin หนูสวยขนาดนี้หนูจะแพ้ไม่ได้
Hell unleashed! I appreciate you.
โอ้
You get a weapon! You get a weapon!
เอาตะกูอีดอกเอากูคนเดียวอีบ้า มึงสไปเดอร์แมนเล่นไม่เป็นหรอ โอ้ ตายละ
Tippy toe.
โลกิกับแมนติอะไรเนี่ย
Our enemies are here.
ไอ้บ้า โอ้
Us against the world!
Friends, gather around!
โหยอีดอก ว้ายฉันได้ MVP เป็นไงล่ะ อุ้ยหนูลูกกระลอกอุ้ยอยากกินไอติมหรอ น่ารักจัง ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่ฉันจะทำก็คือ avoid อีพวกเนี้ยทั้งกรุ๊ปคือมัน avoid ได้5คนเลยได้ไหมอีดอกเกมขอร้องแกตั้งแต่แบบว่าเราไม่ได้เล่นนานใช่ไหมเราเล่นวันละตาวันละแบบไม่ได้เล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทีเหมือนแต่ก่อนอะแต่เราไม่คิดว่าแบบเราจะเจอคนประเภทแบบอีดอก peak rank Grand peak rank แบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราขึ้นมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออีดอกเล่นไม่ได้จริงๆอะอีเหี้ยมึงทำไมเจอแต่คนเกาหลีที่มันโบโบเบเบ้ไม่เจอคนเก่งๆแบบ pro player บ้างชีวิตโอ๊ ฉันต้องรีบแรงขึ้นแล้ว เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการดู Squirrel Girl หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมเนาะแล้วพรุ่งนี้เรามีรีวิว skin Rocket Raccoon นะคะฮาวายอีกเช่นเคยนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจุ๊บ